นอน
เหมือนจะง่าย อ้าว ยากดีกว่า
ผมคิดถึงพี่ใหม่เลยอะดาวิเลยครับ
มีใครอีกไหม
พี่ก้าวสุภัสรา
ไม่ใช่นางเอกคนนี้ชอบเล่นตลก
ฮะ
พี่วินป้าจะไม่โกหกหนูป้าสัญญา
พี่ตุ๊กกี้
เดี๋ยวอันนั้นก็ตลกไป
ให้พี่วินลืมทุกอย่างที่พี่วินคิดมาเลย ไม่ใช่สักคนเลยที่วินพูดมา
จริงเหรอ
ตอนแรกฟังเสียงอะเดากันไว้เมื่อกี้ซุบซิบกันไว้เยอะมากเลยค่ะ ถึงเวลาไม่ใช่เซอร์ไพรส์เลยหนูว่าพี่วินตอบไม่ได้
พี่เลิกเล่นละ
เป็นคนสวยความรักอยู่มานานมากอุ้ยพูดเยอะเกินไปเปล่าวะ
ความรักอยู่มานาน
ใบให้อันนี้เป็นความจริง
โอเค
เนี่ยเวลาเป็นคนพูดอย่างนี้นะโกรธทุกคนเลย
จริงจริงเป็นหนึ่งในนางเอกที่ทำงานกับพี่ แต่พี่ทำงานมา 20 กว่าเรื่อง
โห
ชัดมากนะ
น้องเคยดูหรือเปล่าละครผม
ขอ VTR ละครพี่
โอ้โหหมดไปแล้วหนึ่งเบรก
เขาเป็นนางเอกซีรีส์ชื่อดังใน Netflix ค่ะ ที่ดังมากๆ
จริงเหรอ
คือดัง worldwide เลยค่ะ
สรุปเป็นนางเอกป่ะผมงงแล้วเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของร้านผัดกะเพราปากซอย
ทำอาหารเก่งซะด้วย
เคยทำงานกับเขา
ทำงานกับเขาแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกที่จะทำงานร่วมกับเขา
ไม่อยากทำด้วย
ไม่อยากทำด้วยแล้ว
เพราะว่าสวยเกิน
อ๋อสวยเกิน
เราเคยเจอกันไหมครับ
เคยเจอ เอ๊ะ หรือไม่เคยเจอ
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่เนาะ
เสียงใหญ่มากเลย
ใครอะ
เป็นเพื่อนไอ้แจ๊ดอ่ะ อึดอัดแล้ว อึดอัด
ชื่ออะไรล่ะครับ
เอางี้เลยเหรอ
ไอ้นี่ไม่กะให้รายการมีคอนเทนต์ไว้ on air เลย
แฟนเขาเป็นคนดัง
คนดัง
คนดัง
เขาชอบใส่รองเท้าส้นสูงแล้วเขาชอบถักเปีย
พี่เอสเตอร์พี่เอสเตอร์ ใช่ไหมครับ
คือใส่ส้นสูงถักเปียผัดกะเพราจะบ้าเหรอป้า
อะไรวะเนี่ย
คนประเภทไหน
งงไปหมดละ
คนประเภทไหน
เลี้ยงสัตว์ไหมครับ
เลี้ยงตั้งแต่สุนัขยันเขียดคางคกกบค่ะ
เป็นคนรักสัตว์
ที่บ้านเปิดสวนสัตว์ป่ะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยตอนนี้
สงสารนะ
วินบอกไม่ได้อะไรเลย
ชอบทานอาหารอะไรครับ
กะเพรา
กะเพราไอ้หน้าบอกกะเพราเขาไม่ร้านกะเพรา
ทำอาหารเป็นด้วยใช่ไหมครับ
ทำเป็นแต่ไข่ต้ม
ถ้าอย่างนี้เรียกทำไม่เป็นครับ
ที่เขาบอกว่าต้มไข่อะมันอาจจะเกี่ยวกับชื่อเขาก็ได้นะคะ
อุ้ย
อ๋อ บอยเอก
คนจะชื่อบอยเอก
พี่ชอบเรานะพี่ชอบเรา
ทำงานใกล้ๆช่องของน้องแหละ
ตึกใบหยกครับพี่
เฮ้ตึกใบหยกไปทำไมใบหยก
เขาปลูกต้นไม้เก่งมาก
สายเขียว
พี่ย่า เอ้ยไม่ใช่ดิเพราะว่าทำงานอยู่ใกล้กัน
พี่บอยอาจจะโกหกก็ได้
ไม่
ผมว่าเชื่อไม่ได้สักคนเลยครับ
ชื่อเขา
เฮ้ยเอาชื่อเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้ชื่อเป็นภาษาไทย
ชื่อไม่ใช่ภาษาไทยครับ
เป็นภาษาปุตุริโก อุ้ย ยากเลย
แสดงว่าเป็นลูกครึ่ง
อาจจะครึ่งลูกก็ได้นะ
ล่องลอยมาก
สวยเรียบร้อยน่ารัก
สายโซเชียลค่ะ
เล่นได้ทุกบท
เอาชื่อเลยดีกว่า
สีเขียวอะกรีนครับ
น้องกรีนครับ
เล่น Netflix ชื่อดังพี่คิตตี้ค่ะแนนโน
คิตตี้ครับ ไม้ครับ
พี่ยาย่าอุรัสยาค่ะ
ยาย่าอุรัสยาครับพี่บอยครับ
ไม่ถามด้วยครับสองคนนี้
โอ้ย
ถามได้
อุ้ยดูถูกคุณบูลลี่นะ
คัมภีร์บูลิมอยู่ที่นี่นะ
โอเค ป้าตือก่อนป้าตือก่อนครับ
ป้าตือก่อนครับ
เต้ยจรินพร
เต้ยจรินพรครับ
ปันปันครับ
ปันปันสุทัศตาครับ บอกไปแล้วครับคนละหนึ่งชื่อตอนนี้วินต้องฟันธงครับจากความน่าจะเป็น
พี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านครับ คือ
เดอย่างนี้เขาเรียกว่ามั่นใจในตัวเอง
เฮ้ยอันนี้เก่งว่ะ
ผมฉีกไปเลยอาจจะใช่ก็ได้
ฟันธงเหมือนปล่อยแบเบอร์ว่านักร้องหลังกำแพงคือพี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยนะฮะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวดูว่าจะ win หรือ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา แหมมันกะตอบผิดเลย
ถึงพี่เอสเธอร์เลยครับแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บมั่วแล้วทีนี้ มั่วเลย
ถักเปียแล้วก็นึกถึงเอสเธอร์เลย
ใช่ใช่
เอสเธอร์ก็ไม่ได้ถักเปียตลอดเวลา
ค่ะ
นั่นแหละสิทำไมไม่รู้อยู่ๆผมก็นึกถึงว่า
ทำไมอะไรวะทำไมมันฟลุกขนาดนั้นเราก็ตกใจแล้วเมื่อกี้มันแบบเอ้ยมันออกมาหน่อยนึงเรารีบไปทางอื่นกันดีกว่าแต่เราทั้ง5คนทำงานได้ดีมากแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้ร้องเพลงกับพี่เอสเธอร์ครับ
โอ้ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับด้วยความที่เราติดตามมายาวนานอยู่แล้วครับก็เหมือนคนคนหนึ่งที่เราแบบว่าติดตามมาแล้วก็ได้
เห็นเขามาตลอด
เห็นเขามาตลอดแล้วมีโอกาสได้มาร่วมงานด้วยก็ดีใจมากๆเลย
ขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้มาร้องเพลงกับน้องด้วยแล้วก็เป็นการมาที่รายการอีกครั้งแรกด้วยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆคือตอนแรกไม่ตื่นเต้นแต่พออยู่หลังประตูปุ๊บก็คือขาสั่น
เขาเรียกกำแพงลูกเอ้ย
ครับกำแพงขอโทษค่ะ
หลังประตูเปิดไง
ประตูเปิดไง
ประตูเปิดไง
อ๋อ
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็ดีใจค่ะ
เอาให้ทั้งคู่ได้ฝากผลงานสักหน่อยครับสำหรับรายการร้องข้ามประตูครับเชิญ
ไม่ใช่ก็น้องหมายถึงประตูเปิดนู้น
โดนอำซะแล้ววินครับฝากผลงานก่อนเลย
ก็ฝากด้วยนะครับกับ คอนเสิร์ตไบวินนะครับ Side by Side คอนเสิร์ตอะไรวะชื่อเลย Side by Side by เดี๋ยวตอนนี้ผมเอ๋อไปเลยผมเจอพี่เอสเตอร์
ผมต้อง save น้องผมก่อน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอเคครับเชิญฝากผลงานได้เลยครับน้องวิน
ได้ครับฝากด้วยนะครับกับ Side by Side ไบวินคอนเสิร์ตนะครับก็วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับเตรียมตัวซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ
แล้วก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตนะครับเอสเธอร์ล่ะครับ
ค่ะก็ยังไงฝากละครด้วยนะคะเร็วๆนี้ค่ะ
ที่เหลือก็ติดตามในอินสตาแกรมได้ใครชอบต้นไม้ก็ไปติดตามกันได้นะครับโอเคครับติดตามผลงานของทั้งคู่ได้ครับแต่คู่แรกครับทายผิดถือว่า fail
แหมเปิดมาเจอนางเอกสาวสวยอย่างคุณเอสเธอร์ทำเอาหนุ่มวินเสียอาการไปไม่ถูกตะกุกตะกักเลยนะครับ